สบายดีสวัสดีจ้ามีการสาธุขึ้นเถิงอีกแล้นะขึ้นเงไปเก็บักมือพอดีสบายดีสวัสดีวันตี้า,ามาเบิ่งจากพี่น้องย่ามแรงค้นเสืองพันดาเมนูอียังสู่กินมือนแรงนไปเก็บพักมาอีกแล้วจ้า พักฮอคือเกางามงามหยอดงามอีหลีเดะผัวเพ่สีเฮดอันนั้นปนปลาทูมือแรงพี่น้องคุณเสือกไปเก็บพักมาแล้วกับเสืเอามารัวกกินกับปนปลาทูมือแรงมีแต่หยอดงามงามนอกคุณเสือกเนาะเอาฟังนันเด้กะละม,ยยมนะังใหญ่เป็นยังนะตำลึงตำลึง ป้าคุณเสือมันจะเก็บตําลึงผูมาบ่ไง,งเมมไจะตําลึงผูตําล<อ>ึงเมอะไรมันมีตำหนิละไนี่เขาจะว่าใบแหกนั่นี่ตําลึงผูเนี่แต่บอกไปยังกินแต่กระบายดีฉันจะระบายได้นะจะคือปรเทศออกก่อนคุณเสอือปเทศออกจนะ<ม>ทุ่งน่ะพี่น้องพักคุณเสือเก็บมาจะงามน,นี่เอาถิ่นจะก็มาเงี้นี่เดือดเงน้ยเทอกเอาใบคนละสนด้วยเอาเทอดูคุณเสือ แกเด้ยวมันถี่มลเนาะนี่ปอกมาก็ได้ท่านซะปฏิกิริยามุกอยู่แล้วนี่อย่างมนแมงบกมลเองบอกิ่งใหม่ข้องพักอันนี้เพิ่นไปตามอันงาใหม่ี่ว่าอันนั้นเนาะเพิ่นมีมือเด้เราจาวไปเรือนี่เขาจะเอื่นมือเหม็นบอนี่นี่นี่ม้องพักเป็นอย่งนี่ในมือเพิ่นได้แน่เน่เน่เน่่เเกี่ยวไปตามต้นใหม่ พฝนงามนพี่น้องโอ้มีหัวทักบูติดมาน่ะงามอลีบัติฝนปลาซัมสิกินนอกมือแรกนอกคุณเสืองเนาะเก็บพักกระเป็นดังไฟกระเป็นหนึ่งเขากระเป็นเได้เป็นเบิดพราะสิเป็นลูกไผ่ไม่ยาได้บ่วบัติคุณเสืองอยากได้ผัวบ่ คุณเสืองอยากมีผัวเอาปิดจอยกันดูเอาปิดปิดคอยถือกล่องนะคะยังปิดแหละปีนี้ปีนี้เแถวก็ปีไก่นอกจากคุณเสียงปีที่แล้วยังบ่เว่าซตำหนีเด้ปีนี้จะคือเแ่าแท้อืม ปีทัดไปกระเถาอีกคือเก่าเว้ติเศอ่อนเนาะสะอ่อนพักเดี๋ยวระบายดีได้พักระบาย,ลาย,ลายไล่ไล่หน่ยรนะะบายไล่ไล่เกิดมีแต่ไปโรงพยาบาลเท่านั้นนะพักบุงโมมีตีในหยอดเดียวตีพักบุง บ่ค่อยเห็นบ่ติฝนบ่ต,ตกใสเนาะอืมอยู่ใสว่าหน,าน,นตต้าฝนเฮ็ดคือสิต,ตกแต่ก็บ่ตกได้ฝนกะได๋มีแดดนี่้ฝนตกแหลนโอ้ยไฟขอติดบ่เนาะโอ้ยติดอ,อยู่แต่ว่าไฟบ่แงปานด หนึ่งเขาสุกบ่นเนาะนี่เนาะปวดมอเัาเตอบ่ทันปวดหนึ่งเขาบ่สุกนี่บ่ได้พัวน้ำพึนได้เนาะฮะบ่อากาศก็โอเคอยู่ได้ละค่ะพี่น้องมานั่งเบิ่งคุณเสียงเพิ่นสมพักจ้าบัดลวก ลวกเสร็จจังกินง่ายๆเพราะว่าพักอันนี้เคาเอิ้นยังเอิ้นมือเพิ่นแข็งๆเนาะมันแข็งโพแม่นเครือก็ได้เนาะแล้วแตู่สิเอิ้นคือว่าแหละเครือคือตดนีเก็บักหักนอหม่เป็นด้จ้าเป็นทุกอย่างพักกระเพาพึงกูกเองด้วจ้านเขียวๆน่ะ เป็นสุยางบ่แม่นหยังดอกเฮาเกิดมาในครอบครัวยากจนนะเฮาก,ก็เป็นสุยางคั่นบ่เป็นบ่ได้กินแม่นบ่คุเสืองเกิดมาบ่ได้สบายคือเขาเนาะแม่นอยู่กับธรรมชาติก็เลยเฮ็ดหยังก็เป็นคั่นเกิดมาในครอบครัวแบบสบายก็คือสิบ,บ่เป็นแม่นบ่ักสนินี่ก็คือสิบ,บู่้ว่ากินเปนแม่นบ่คุเสือง ก็คัยงมันระบายได้อันนี้บ่แม่นมันมีนบ่บ่เห็น่บ่มีก็พัดเเย็นกินผัก่อยมากินยอดก่อนเห็นบ่น้อยสุดได้สิเด็ดใบก่อนค่อยเด็ดยอดก่อนจังซี่ค่อยนี่เด็ดเหงามันก่อนแล้วก็จังเข้าทางปาปามันกินต่างกันได๋เห็นบ่เขาเจ้าเว้าว่าผู้ใดกินผัก พอได้กินผักกินยอดก่อนั่นได้ผัวเฒ่าเห็นบ่จะกินโกก่อนจะได้ได้ผัวหนุ่มเข้าเจ้าว่าเด้ผู้เฒ่าเพินว่าจก็กินตอันนั้นเดใบมันยอดมันปาไว้ให้่อยอยคนได้ัวเ่าก็สร้าง่อย ว้กินหอดกลางมันสิตาเจ้าเจ้าเจ้าว่าเจ้ากินอันโกกมันก่อนเจ้าว่าหยอดมาหันป้าไว้ให้ข่อยกินไว้มันก่อนก็ว่าจังกินยอดแต่ว่าการมันันข่อยิบ่เขาเจ้าว่านี่ๆๆเวลากินผักนี่จับขึ้นมานี่สิเด็ดหยอดกินก่อนจังซี่่เขาว่าถ้ามีผัวก็แม่นแต่ผัวเฒ่าเขาเจ้าว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่ามา ป๊าตางามอีหลีพักอันนี้ก็ได้1เด้เนาะ1นึงมันบ่นั่นแหละ1หวานเนาะบ่มันสีมันต่างกันได้อันนี้บอ่อนได้มพักคนบบแมนดอกใส่เบิงหอยเบิงคนเสืองบ่บ่เป็นปานดนี่เด้ใบใสๆอยู่งามหลาย เดือดบางไงก็มีเีาเอาบระทงมันดิบดมมันเตอะอันหนึ่งให้เอามันชัดเก็บพักฮักนอใหม่เาเอิดเนาะเก็บพักฮักนอใหม่บุษราตใส่แฝดด้วยค่ะเออเวลาหลังเป็นฟองเนาะคือแฝดเนาะบุษราตเซยแฝดด้วยค่ะหลังโอ้ยลมมามีแห้งเด้ลมมาเย็นจ่อย มีแห้งบ่ว่าตี้ขึ้นนี่ฝนสิตกตกโลดฮอดหน้าฝนก็หามฝนตกบ่ได้ดอกมันหน้าฮ้อนเพราะว่าโอ้ยตกมาในท่อนฮ้อนเพว่ามนุษย์มหน้านี่จังได๋ก็บ่ถูกใจเนาะ เอาพี่น้องพอกันคลิปหนาด้วยจ้าซ้อนธิดากับคุณเสืองจ้าผมได้เขามาเบิงกะขอบคุณไล้ๆๆด้วยจ้าเด้อฝากติดตามสองซ้อนธิดาผ้าเบิงในด้วจ้าผ้ามาเบิงขั้วบานบ้านของคุณเสืองนี่ยละจ้ายามแหล่งบา่าสเดลยยังกินตับจูตาแจวลวกพักคือเกา่า